โปรอาร์มกิรเดชอภิบาลรัตน์นะครับ วันนี้จูงมือน้องแฟนธัญธรชัยรัตน์มาจดทะเบียนในวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาที่ไร่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายครับ วันวาเลนไทน์ในปีนี้เป็นปีที่พิเศษของคู่รักทุกคู่บนโลกใบนี้ รวมไปถึงคู่รักของนักกอล์ฟมือวางอันดับ 43 ของโลก โปรอาร์มกิรเดชอภิบาลรัตน์กับน้องแฟนธัญธรชัยรัตน์แฟนสาว ความรักของทั้งคู่เกิดขึ้นตั้งแต่อายุ 15 จนกระทั่งมาถึงในเดือนมีนาคมของปีที่แล้ว โปรอาร์มและน้องแฟนได้เข้าพิธีมั่นหมายกันไปแล้ว และในปีนี้วันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ โปรอาร์มและน้องแฟนได้จูงมือกันมาที่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงราย เพื่อเข้าร่วมงานสิงห์ปาร์คอินเตอร์เนชั่นแนลบอลลูนเฟียสต้า สำหรับภายในงานนี้นอกจากการแข่งขันบอลลูนแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย และกิจกรรมที่พิเศษคือการจดทะเบียนสมรสของคู่รักทั้ง 20 คู่ และหนึ่งในนั้นมีคู่รักของโปรอาร์มและน้องแฟนรวมอยู่ด้วย ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณรังสฤษดิ์ ลักษิตานนท์นายกสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยมาร่วมแสดงความยินดี บรรยากาศภายในงานเริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าที่ผ่านมา เริ่มจากการตักบาตรของหวานโดยพระสงฆ์จากวัดพระแก้วจังหวัดเชียงรายมารับบิณฑบาต หลังจากนั้นเป็นการจดทะเบียนสมรส บรรยากาศเต็มไปด้วยความรัก
ผมว่า วันนี้เป็นวันพิเศษเนาะเป็นวันวาเลนไทน์ก็ ทุกคนก็อาจจะผู้หญิงหลายคนก็อาจจะมีความหวังที่อยากจะจดวันนี้ครับแล้วก็ มันก็เป็นพิเศษที่ได้จด มีโอกาสได้ขึ้นบอลลูนแล้วก็ไร่บุญรอดแห่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันอยากจะมาตั้งนานแล้วครับแล้วก็พอเวลาไม่ค่อยมีทำให้ โอกาสก็ยากที่จะได้มาแล้วพอได้เป็นหนึ่งใน20คู่ที่ได้มาจดวันนี้ก็ดีใจมากครับ
ก็ประทับใจพอสมควรค่ะ เพราะว่าก็ เป็นวันวาเลนไทน์เนาะก็ถือว่าเหมือนเป็นวันแห่งความรักก็คือได้มาจดทะเบียนวันนี้แล้วก็ได้มาจดที่ไร่บุญรอดก็คือเป็นครั้งแรกที่เคยมาค่ะ
นอกจากการจดทะเบียนสมรสแล้วทางสิงห์ปาร์คได้นำคู่รักของโปรอาร์มกิรเดชและน้องแฟนธัญธรชัยรัตน์ รวมทั้งคู่รักอีก 19 คู่ขึ้นกันไปบอกรักบนท้องฟ้าเหนือจังหวัดเชียงรายอีกด้วย